สวัสดีค่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องกันทุกคนนะคะพี่ๆขาพบกันเช่นเคยกับน้องราพี EP ที่ 717 ค่ะ 717 นะคะพี่ๆขาประจำเช้านะคะ วันศุกร์ค่ะ 28 มีนาคมค่ะ 2568 นะคะ เช่นเคยน้องราพีมีพระเครื่อง พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยค่ะ 1 ชุด40 30 รายการค่ะ เช้านี้เปิดรายการละ 200 บาททุกองค์ 2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีค่ะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์ได้เลยนะคะ 0990841561 0925439610 ค่ะ ส่งฟรีมีปลายทาง ปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะคะ พี่ๆค่ะโทรทักไลน์แอดไลน์กันเข้ามานะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆค่ะ กดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องราพีกันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบรอบเช้ารอบเย็นค่ะ รอบเช้าเริ่มต้นลงคลิป 9 โมงเช้าค่ะ 9 โมงครึ่ง 9 โมงเช้าประมาณนี้นะคะ พี่ขาไม่เกิน 10 โมงนะคะ รอบเย็นเริ่มต้นลงคลิป 5 โมงเย็นนะคะ พอดีช่วงนี้น้องละพีต้องไปส่งคุณพ่อไปฟอกไตที่โรงพยาบาลนะคะพี่ขา น้องละพีอาจจะมาลงคลิปให้พี่ๆได้ชมช้าหน่อยนะคะ พี่ขาแต่ไม่เกิน9โมงแต่ไม่เกิน 10 โมงประมาณนี้นะคะ รายการที่ 1 เหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นเทพารักษ์ปี 39 แล้วก็ตอกโค้ดนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ค่ะ เปิดให้พี่ๆที่ 200 บาทค่ะ รายการที่ 2 เป็นพระกิ่งค่ะ 2 จะเป็นพระกิ่งด้านหลังจะมีโค้ดแบบนี้ค่ะ เปิดให้พี่ๆ200 บาทนะคะ รับ 2 องค์ 300 บาทค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำรุ่นพระไตรปิฎกค่ะ ด้านหลังยันชัดเจนแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆนะคะ 200 บาท 4 เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกนะคะพี่ๆขาเปิดให้พี่ๆที่ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ รายการที่ 5 เป็นเหรียญรัชกาลที่ 5 ค่ะ ด้านหลังเป็นช้างสามเสียนนะคะ เปิดให้พี่ๆ300 200 บาท 2 องค์ 5 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีปี 18 นะคะ ด้านหลังเป็นพัดยศแบบนี้ค่ะ 200 บาท รายการที่ 7 หลวงพ่อคงค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดซัมปะงาม ฉะเชิงเทรา 2483 รายการที่ 8 ฉลุหลวงพ่อรุ่งค่ะ วัดท่ากระบือ 2484 รายการที่ 9 ค่ะ ฉลุหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ 2482 รายการที่ 10 เหรียญเสด็จกลับเป็นฉลุหลวงรัชกาลที่ 5 ค่ะ รายการที่ 11 สมเด็จปกโพหลวงพ่อกวยค่ะ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีแล้วก็มีพลอยฝังแบบนี้ เปิดให้พี่ๆที่ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะ 12 เป็นเบี้ยแก้ค่ะ 13 เป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ด้านหลังเป็นหนุมานปี 21 ค่ะ 14 เป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี 12 15 เป็นพระวัดพับค่ะ 16 เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนค่ะ 17 เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะ วัดท่าซุงนะคะ 18 เป็นพระนารายณ์ทรงปืน เป็นเนื้อชินเก่านะคะ สวยนะคะพี่ๆขา200 บาทเท่านั้น มาคู่กับ 19 เป็นนารายณ์ทรงปืนเช่นกันค่ะ องค์นี้จะเป็นเนื้อผงนะคะ องค์ที่ 18 เป็นเนื้อชินตะกั่ว องค์ที่ 19 เป็นเนื้อผงด้านหลังมียันด้วยค่ะ 200 บาท 20 เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงินรูปหล่อเป็นเนื้อผงนะคะ สวยๆ ใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ 21 เป็นพระปิลันค่ะ 22 เป็นเหรียญหลวงปู่หมุน ด้านหลังจะเป็นพระพรหมสีหน้า 23 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดค่ะ 24จะเป็นรูปหล่อลอยองค์หลวงปู่ทวดมาพร้อมกล่อง 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทแล้วจัดส่งฟรีนะคะ ต่อโค้ดด้วยค่ะ 25ค่ะ เป็นชินราชเนื้อชินกุวัดทับพึ่งปี 2473 นะคะ เนื้อหาเก่าๆเลยค่ะ200 บาท 26 เป็นชินราชใบเสมา เนื้อชินเก่า 27 เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงปี 21 ค่ะ ด้านหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณค่ะ 28 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เก่าสวยนะพี่นะแตกลายงานสวยๆแบบนี้ 29 ปรับห่อรัชกาลที่ 5 มาพร้อมเลี่ยมค่ะ 30 เป็นพระเปิมค่ะ โอเคจ้ะพี่จ๋าน้องละพี่ลงครบแล้วนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนโทรทักไลน์ค่ะ 099 ค่ะ 0841561 0925439610 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ